กราบทุกคนนะครับอยู่กับผมไม่เล่นคนเดิมกับเกม Tarisland อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับตัว mage น้ำแข็งกันเนาะเพราะว่า patch วันนี้เนี่ยจะเป็นการ buff นะครับตัวของ skill mage น้ำแข็งทำให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยหลักๆที่เขา buff เลยก็คือพวก skill ตัวพายุแท่งน้ำแข็งหรือน้ำแข็งอาร์กติกก็ตามเนี่ยสามารถติด critical ได้แล้วนะครับแล้วก็เมื่อใช้ศิลาจารึกเนี่ยจำนวน hit ของ damage ที่ทำได้เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแค่สายพายุแท่งน้ำแข็งนะครับแล้วก็พูดถึงเกียร์หนึ่งร้อยสิบกันด้วยนะครับว่าเล่น status มาแบบไหนนะครับเดี๋ยวแจ้งก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปด้นสดเหมือนเดิมแล้วก็ผมค่อนข้างเป็นหวัดนิดนึงเสียงจะแปลกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ item set ตอนนี้นะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สมบูรณ์ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับถือว่าใช้งานได้เล่นได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูตัว ดี พี เอส กันแล้วก็เดี๋ยวจะสลับไปเป็น mage ไฟให้ดูด้วยนะครับว่า ดี พี เอส ไฟกับน้ำแข็งเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนต้องแจ้งก่อนว่า ดี พี เอส เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโชค นะครับดวงล้วนๆด้วยนะว่าจะติด cri ไหมออก combo บ่อยหรือเปล่านะครับ skill มาตรงจังหวะหรือเปล่าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลอง combo mage น้ำแข็งให้ดูก่อนนะครับว่ามันแรงขึ้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นจนจบหนึ่งศิลาเหมือนเดิมนะครับโอเคเมื่อเราทดสอบ ดี พี เอส เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิด item ให้ดูนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะฮะไป ชึบ ชึบ สังเกตว่า damage ติดคีได้แล้วนะครับจาก สี่พัน เป็น เจ็ดพันสองร้อย นะ เราเล่นธรรมดาเลยครับไม่ได้หวือหวาอะไรมาก จึ๊บ พอติดคีได้เนี่ย damage มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ไป ชึบ ชึบ โชคไม่ดีนะครับอันนี้ยังเป็นสิบสี่อยู่เพิ่งมาติดตอนนี้นะครับ ถ้ามันติดตอนที่ burst เนี่ยมันจะแรงมากๆเลยครับ หมื่นสี่ครับเพื่อนๆ ไปครับจึ๊บ จะเข้า loop ศิลาแล้ว loop หน้าน่าจะเข้าแล้วนะครับนี่ครับ loop นี้เข้าแล้ว จึ๊บ buff ครับโอ้มี buff สองอันด้วยจึ๊บกดศิลาครับปั๊บ ตุ้ม ปึ๊บ ตุ้มนี่ครับนี่คือจบหนึ่งศิลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งตึม Damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย หกพันสามร้อย up นะครับ ประมาณนั้น หกพัน up แน่ๆนะครับ อันนี้มีแค่ buff มังกร ไม่ได้กดยานะครับ ประมาณนี้ นี่คือตัวของ ธาตุน้ำแข็งเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปไฟให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ เป็น ไฟเนี่ยค่อนข้าง จะถือว่าความสมบูรณ์ของเซตไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต เพราะว่าหมวกเนี่ยมันเป็นหมวกเซตนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนหมวกชิ้นหนึ่ง อัน อันนี้ไม่ได้ ต้องเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสรรพสิ่งนะครับ โอเค เพราะว่าไม่ได้หลุดเซตนะ ไม่ได้หลุดเซตนะครับ เพราะว่าเซตแปดชิ้น โอเค อันนี้คือเซตที่ผมเล่นนะครับ เซตไฟจะเป็น ห้าศูนย์สาม นะครับ ห้าศูนย์สาม โอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน หนึ่ง ศิลาจารึกเหมือนเดิมนะครับ ดูแป๊บ ผมเล่นเป็นสายลูกไฟนะครับ ไม่ได้เล่นสายเพลิงนภานะ เล่นสายนี้นะครับ โดยปกติแล้ว โอเค ลุย เมื่อกี้ประมาณ หกพันสามร้อย ถูกไหม เดี๋ยวมาดูสายไฟกัน สายไฟเล่นเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนที่เคยทำไกด์ combo ให้ดูนะครับ ชึบ ชึบ แต่สังเกตว่า cooldown มันจะมากดเบอร์สี่ได้บ่อยขึ้นนะครับ สองที สามที ไป จึ๊บ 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 อ่ะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันก็จะเข้า loop นะครับ จึ๊บ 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 พระจันทร์เข้ารอบนี้นะ โอเค ปั๊บ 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 ไป จึ๊บ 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 จบศิลานะครับ มาแล้ว ปึ๊บ ไปครับ ผมจะใช้หนึ่ง ใช้สี่แค่หนึ่งก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะเข้าศิลาแล้วครับ ผมจะเก็บอย่างเงี้ย อ่ะ มาแล้ว ปึ๊บ แล้วก็จะเลยไปอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ ช้าไปนิดนึงครับ สอนขออภัย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลูปตรงนี้ เป็นลูปศิลานะครับ ปึ๊บ ไป ชึบ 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 ปึ๊บ ตึม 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 ไปครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่ะ สังเกตว่า ดี พี เอส สายไฟเนี่ยจะ ดูแอบเบากว่านิดนึงนะครับ แอบเบากว่านิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสายลูกไฟนะครับ แล้วก็ อ่า มันเป็น ห้าศูนย์สาม แล้วก็จริงๆจังหวะมันไม่ค่อยดีนะ เมื่อกี้มีจังหวะชะงักนิดนึง แล้วก็ตัวของริชาร์ดกล้องกังวานเนี่ยมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เนาะ แต่ว่าไฟเนี่ยมันจะนิ่งและต่อเนื่องประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่น เพลิงนภาให้ดูนะครับ แต่ถ้าเล่นเพลิงนภาเนี่ยจะต้อง เล่นเป็นห้าหนึ่งสองหรือห้าหนึ่งสามนะครับ โอเคผมจะใช้ ปกติจะใส่อันนี้นะ ผมจะใช้ อันนี้นะครับผมจะใช้หมวกนี้ ปึ๊บคราวนี้เนี่ยมันจะเป็น นี้อ่าเป็นห้าหนึ่งสองนะครับห้าหนึ่งสอง แบบนี้ทำไมต้องเล่นสรรพสิ่งนะครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องเล่นนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันไป ปึ๊บ สองสามแล้วก็ไล่ครับ แล้วก็ไล่ที ปึ๊บแล้วค่อยเริ่มต่อ จึ๊บ สี่แล้วก็ไล่ครับ แล้วก็ไล่ แล้วก็ไล่ จึ๊บ ปั๊บหนึ่งสองหนึ่ง อ่ะ จึ๊บ ปั๊บ ปั๊บสังเกตว่าสายนี้เนี่ยจะเก็บ stack เร็วมาก เห็นไหมครับ เนี่ยผมจะไล่ต่อแล้วผมจะ burst สองที่จึ๊บ ปั๊บปั๊บ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะต่อครับปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ แต่ ดี พี เอส ก็จะเห็นว่าพอๆกับน้ำแข็งเลยนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะจบศิลาตอนรอบหน้านะครับ ตึ๊บ มาแล้วโอเค จะรอ cooldown skill นะครับ มาแล้วครับปึ๊บไป น่าจะเข้าพระจันทร์พอดีด้วยปึ๊บ ปั๊บไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตึมประมาณนี้ ก็จะพุ่งไป เจ็ดพัน เลยเมื่อเข้าศิลา ครับถ้าเป็นเพลิงนภาจะได้ประมาณนี้อย่างแน่นอน นะถ้าเล่นแบบมันจะประมาณนี้แหละเพลิงนภามันจะ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย up up เหมือนกันนะครับถ้าแบบเข้า phase ศิลาแล้ว burst แล้วบึ้มแล้วนะฮะแต่ถ้าลูกไฟอ่ะมันจะอยู่ประมาณ หกพัน หกพันสามร้อย เออ หกพัน หกพันสามร้อย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าของผมเนี่ยไม่ได้แน่นเนาะถ้าถ้าอันเนี้ยทำห้าสองสองได้อ่ะก็จะก็จะแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าความแรงของเพลิงนภามันอยู่ที่ค่าสรรพสิ่งนะครับ อันนี้คือห้าหนึ่งสองนะครับตอนเล่นลูกไฟจะเป็นห้าศูนย์สามอะไรคือห้าศูนย์สาม ห้าหนึ่งสองคือตรงนี้นะครับเนี่ยห้านะครับ อันนี้หนึ่งอันนี้สองเนาะแต่ถ้าเราถ้าเราใส่ลูกไฟอ่ะสมมติผมใส่อันนี้ ปึ๊บ ชิ้นนี้ปั๊บมันก็จะเป็นห้า ศูนย์สาม อ่ะแต่ถ้าเล่นห้าศูนย์สามกับเพลิงนภาล่ะมันจะแรงไหมผมกล้าพูดเลยว่าจะเบากว่า นะครับเบากว่านี้ประมาณสักห้าร้อยประมาณนั้นไม่ได้มากกว่านั้นเพราะว่า ความแรงอ่ะมันอยู่ที่ skill นี้ นะครับเออเนี่ยพอใช้ครบหกทีตัวเพลิงนภาจะแรงขึ้นตรงนี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันทำให้เพลิงนภาแรงนะครับอ่ะเดี๋ยว เราจะสลับกลับไปเป็นสายน้ำแข็งก่อนนะ โอเค ชึบ มา เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วว่าสายน้ำแข็งเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับทั้งที่ว่าของเนี่ยยังใส่มาไม่ได้ครบเท่าไหร่เลยนะครับก็เนี่ยดูที่ตรงพรสวรรค์ก็ได้เป็นห้าหนึ่งสองนะครับสายนี้ถ้าให้ดีคือห้าหนึ่งสาม cooldown ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ค่าสรรพสิ่งเท่าไหร่สรรพสิ่งเอาแค่หกเอาแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับหลักๆเราใช้ลด cooldown มากกว่าเพราะเราจำเป็นต้องใช้วิญญาณน้ำบ่อยบ่อยบ่อยมากๆนะครับอย่างน้อยต้องเป็นอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวของค่า status กันบ้างนะครับ ของสวมใส่เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันยังไม่ครบเลยแล้วก็สังเกตตรงดาวนะครับดาวของผมเนี่ยไม่ได้มีความดีเลยแล้วก็ไม่ค่อยตรงสายด้วยบางอันก็ไม่มีดาวด้วยซ้ำนะครับ บางอันก็ไม่ตรงสายยังมีพลังกายเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเออก็อย่างที่บอกว่าชุดของน้ำแข็งเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพื่อนๆเห็นว่า damage เนี่ยมันทำได้สูงขึ้นมากๆนะครับ <coughs> อันนี้ค่า status โดยคร่าวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเอาให้ดูก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะเสียงพ้องอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคคราวนี้มาดูที่ศิลาจารึกกันบ้างศิลาจารึกเนี่ยผมจะอัพประมาณนี้นะครับแกนนี้ปลดสามนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมามาใส่ดวงสมพงษ์นะครับสังเกตว่าผมไม่ได้เอาค่า combo เลยเนื่องจาก combo มันล้นมากๆนะครับก็มาเน้นตรงนี้เพื่อเอา level skill ของตราดวงสมพงษ์นะครับแล้วก็มีตัวยกระดับใจสู้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะใช้คู่กับสมาธินะเมื่อเราทำการโจมตีเนี่ยมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะบวกค่าสมาธิเพิ่มขึ้นอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าสมาธิผม หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าบวกขึ้นอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นไปประมาณสัก สามพัน กว่าเลยมันเยอะมากๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ติดบ่อยอยู่นะ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเคผมก็มาใส่ช่อง cooldown นะสังเกตว่าผมปลดจุดสมาธิหมดเลยนะครับ นี่แล้วก็มาปลดเสียงพ้องแกนนี้ผมไม่ได้อัพเลยนะครับ แล้วก็มาทางนี้ทางนี้อ่ะอัพ ชำนาญพิเศษเลเวลเต็มนะครับแล้วก็มาอันนี้จริงๆอันนี้เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับถ้าเอาจริงๆก็เราปลดได้เพราะว่ามันเกินอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้ถ้าเราดูดีๆนะ เนี่ย มันเกินอยู่แล้วเนี่ยเราถอดได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาให้มันเต็มแค่เกินห้าสิบก็พอแล้วอะแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยเท่ากับว่าผมเหลือแล้ว นี่ยังไม่ได้กดยาเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเอาแต้มที่เหลือเนี่ยไปลงอย่างอื่นก็ได้นะ เออไปลงอย่างอื่นก็ได้อาจจะไปลงค่าสติปัญญาก็ได้นะครับเพื่อเอาพลังโจมตีเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมอัพไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อัพได้หลายช่องเลยนะผมปลดสติปัญญาหมดเลยแล้วกัน แบบนี้ อ่ะพอดีเลยนะครับได้สติปัญญาเพิ่มอีกตั้งเยอะนะพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นมาหรือจะมากดตัวของสมาธิก็ได้นะครับได้สมาธิก็ดีแต่เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนเพราะว่าปลดหนึ่งเนี่ยมันได้ห้าสิบสองแต่ถ้าเราไปอัพเพิ่มเนี่ยมันจะบวกเพิ่มมาอีกแค่ยี่สิบหน่อยๆเองนะครับ โอเคพอไล่ขึ้นมานะครับก็จะมาทางนี้ทางนี้สังเกตว่าถึงแม้ว่าผมอาจจะยังไม่ได้ใช้สรรพสิ่งแต่ผมก็ยังคงอัพมันนะครับเพราะว่าค่าสรรพสิ่งเนี่ยมันเป็นค่า Final Damage นะครับมีสักหน่อยมันก็เพิ่มความแรงโจมตีได้เหมือนกันนะครับอ่าประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาปั๊บตรงกลางเนี่ยผมใช้เป็นบทขยี้นะครับบทขยี้เนี่ยจะเพิ่มอัตราติด critical เมื่อเราเข้าต่อสู้เพราะว่า skill เนี่ยสามารถติด cri ได้แล้วนะครับเราจำเป็นต้องใส่ตรานี้เพื่อเพิ่มโอกาสติด cri ของ skill นะครับก็มาได้ node ของเสียงพ้องนะครับอ่า แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยผมใช้เป็นลูกลานนะครับเพิ่ม damage ของตัวค่า combo นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะทางขวาเนี่ยผมใช้เป็นน้ำยาพลังงานสูงนะครับจริงๆแล้วก็อยากได้ขวาบนซ้ายบนนะแต่มันไม่ออกสิ่งที่ควรจะได้ควรจะได้ซ้ายบนขวาล่างแล้วก็ขวาบน นะดีที่สุดหรือ กลางบนด้วยก็ดีถ้าไม่โลภมากเพราะอันนี้เนี่ยได้เป็นซ้ายบนซ้ายล่างนะครับแล้วก็ขึ้นมาอัพนี่ครับสมาธิแล้วก็อัพเสียงพ้องเต็มไม่ได้ปลดแกนนี้เหมือนกันแล้วก็อัพฝั่งนี้ฝั่งนี้เต็มนะครับค่า status โดยรวมก็จะประมาณนี้ อ่าสติปัญญาเจ็ดร้อยนะเพิ่มมาเมื่อกี้เนาะเสียงพ้องความชำนาญพิเศษเท่านี้นะครับสรรพสิ่งสมาธิ นะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองอีกทีนึงนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะกดยา น้ำยาโจมตีนี้ด้วยนะครับปกติเนี่ยเราควรจะกดยา combo damage ถูกปะแต่ว่าผมกดอันนี้เนี่ยเพราะว่าเราเน้นเรื่องของความเร็วในการโจมตีนะครับตอนนี้เอฟเฟกต์เร่งรีบเนี่ยมันจะทำให้เราแอนิเมชันเร็วขึ้นปล่อย skill เร็วขึ้นไล่เร็วขึ้นคือมันทำให้ทุกอย่างในการโจมตี flow ของการโจมตีออกไปเนี่ยแอนิเมชันทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะดูเร็วขึ้น ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไรบ้างนะครับมาจากการ op ค่าเสริมพลังระดับสามสีม่วงนะครับตัวผมยังเป็นแค่สีม่วงนะสีม่วงระดับสามนะครับก็จะมีอันนี้เนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับความชำนาญพิเศษความชำนาญพิเศษนะครับเสียงพ้องความชำนาญพิเศษแล้วก็ความชำนาญพิเศษนะครับส่วนอ่ะสีลายก็จะเป็นสีม่วงหมดแล้วนะครับเพราะว่าของมันถูกและคิดว่าเพื่อนๆทำได้มีแต่ผลึกอันนี้ไม่ได้เป็นม่วงทั้งหมดนะครับมีอันนี้ที่เป็นม่วงเนาะส่วนอันนี้จะมีม่วงอันนึงแล้วก็เป็นฟ้าสองอันนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นม่วงแล้วม่วงอันนึงเออที่เหลือเป็นฟ้านะครับโอเคประมาณนี้เนาะถ้าเรากดยานี้เนี่ยเราจะได้ค่าสมาธิเพิ่มหนึ่งร้อยห้าหน่วยพลังโจมตีเพิ่มและเอฟเฟกต์เร่งรีบเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็นแบบนี้ ทำให้เราเนี่ยมีแอนิเมชัน skill ที่โจมตีออกไปเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเมื่อกี้อยู่ประมาณสัก หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย คราวนี้เรากดมาแล้วค่าสมาธิเราเพิ่มขึ้นนะครับพลังโจมตีเก้าร้อยเก้าสิบเนาะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราติด rune นี้นะครับ rune ตัวนี้เนี่ยครับค่าสมาธิก็จะพุ่งไป สามพัน กว่าเลยอ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดค่านี้ทิ้งไว้แล้วกัน นะผมจะเปิดค่านี้ทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวนะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็หมุนจอได้ไหม ได้ โอเค ให้เพื่อนดูค่าสมาธิตอนมันติด buff นะครับ เราจะเล่นสูตรเดิม ไปครับ จึ๊บ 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 แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ตอนมันติดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วมันจะแรงขึ้นแค่ไหนเนาะ combo ก็เนี่ยฮะสามพันแล้วเห็นไหมครับสิบวินาทีครับ นี่ฮะ เนี่ย damage ก็เพิ่มขึ้นมา ช่วยได้เยอะนะครับ เพื่อนๆ ช่วยได้เยอะ สิบวินาทีตอนติดเนี่ยนานนะ เออ นี่ครับ ดูดิ ติดยาวเลย เออ จึ๊บ ไป ไปครับ จึ๊บ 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 อ่า พระจันทร์เพิ่งมาครับ แต่ว่าเราปล่อย skill ไปแล้ว ก็ถือว่าจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ยพระจันทร์เพิ่งขึ้นหัวนะครับเมื่อกี้ จึ๊บ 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 นี่ครับตีดีแล้วครับ เก้าพันห้าครับ ไป ใกล้จะเข้าสู่ phase แล้ว จึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ก็จะเริ่มตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ บัฟครับหนึ่งกดศิลาก่อนนะศิลา แล้วก้อย แล้วก็ตีหนึ่งสองจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ตี นะครับ มันจะได้สองทีพอดีนะครับ อ่า มันจะได้สองทีพอดี แล้วก็จะมาจบ loop ตรงนี้ จึ๊บ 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 ตึ้ม อ่า ประมาณนี้ ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย นะครับ มันก็จะนิ่งขึ้น คือมันจะเกิน หกพันห้าร้อย แบบขึ้นขึ้นและ พอเรากดยา แต่สังเกตนะครับว่าตัวของพระจันทร์เนี่ย recharge กล้องกังวานเนี่ย ไม่ได้มาตรงจังหวะเลยนะ อ่า ไม่ได้มาตรงจังหวะเลย ถ้าตรงจังหวะจะโดดขึ้นไป เจ็ดพัน พอน้ำแข็งที่ตกลงมาเนี่ย damage ถ้าติด cri คือ สองหมื่น กว่าเลยครับ เออ อันนี้คือไอ้ recharge กล้องกังวานเนี่ย มันมาไม่ตรงจังหวะเท่าไหร่ วิธีเล่น combo นะครับ อ่าเอา skill ให้ดูก่อน ผมอัพประมาณนี้นะ อ่า เอาอัพประมาณนี้ combo ง่ายๆครับ เราเปิดด้วยเบอร์สี่ก่อน แล้วก็ตีธรรมดา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ buff แล้วก็ ping ครับสองปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็บึ้ม ปั๊บ เนี่ย อันนี้ไม่ไม่ติด combo เลยนะ เป็น damage ตัวเลข pure ๆเลยนะครับ ไปครับ อันนี้ buff ขึ้นมาแล้วครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ไป จึ๊บ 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 คีไหม อ่ะ ไม่คีเลยนะครับ เดี๋ยวติด combo อยู่ ไปครับ จึ๊บ จึ๊บ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราโจมตีเนี่ย skill buff เนี่ยมันมีโอกาส reset cooldown นะครับ อยู่ที่ว่ามันจะติดให้เราหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ จึ๊บ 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 ตึ้ม ถ้าเราโชคดีนะครับ พระจันทร์กับ buff เนี่ยมันจะมาพร้อมกัน อ่าหรือพระจันทร์จะมาพร้อมกับตัวตอนเราเนี่ยใช้ท่าใหญ่ไปแต่ตอนนี้มันไม่มาเห็นไหมมันนิ่งที่สิบเอ็ดเลย นะครับเนี่ยมันจะมาตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมาสิบสามแล้ว เนี่ยสิบสามแล้วสิบสี่ เนี่ย ปึ๊บอ่าสิบห้าครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตึ้ม อันนี้มันจะมาพร้อมท่าใหญ่ อู้ อันนี้ผมกดเร็วไปหน่อยครับนี่ครับมาพร้อมท่าใหญ่ครับ แต่เราได้แค่หนึ่งทีครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมกดพลาด แต่ดู damage ครับ damage พุ่งไปเลยนะ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย เลย เมื่อกี้คือเป็นกรณีที่ buff มาใกล้ๆกันถ้าเราเล่นดีๆเรากดมาดีๆเนี่ย buff มันจะมา ใกล้ๆกันนะเพื่อนๆเออ buff มันจะมาใกล้ๆกัน buff นี้มันก็จะมาพอดี buff นี้มาพอดีแล้วก็ buff ของเอฟเฟกต์ตัวของ อันนี้ขึ้นพอดี หรือตัวของตาสัญลักษณ์ต่างๆมาพอดี เมื่อมันมาเมื่อมาความมาเขาเรียกอะไรวะความพอดีมันมาบรรจบกันมันจะแรงมากๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูเราลองดูกันอีกทีหนึ่งครับไป จึ๊บ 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 ตึ้ม อ่ะชี้ด้วยครับติด combo เยอะเลยครับเมื่อกี้ ปั๊บ ปั๊บ ไปครับ จึ๊บ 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 ตึ้ม อ่า รัวไปรัวไป จึ๊บ ไปครับจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ตึ้ม บึ้มไปครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่มีสอง buff ครับสาม buff ด้วยเพราะว่ามีสมาธิด้วยเมื่อกี้ จึ๊บ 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 อันนี้เดี๋ยวผมจะรอศิลานิดนึงนะครับผมจะเล่นไปก่อนรอบนึงเพราะว่าศิลามาเร็วไปนะครับเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ reset ศิลาไง เดี๋ยวนี้จะพยายามให้เบอร์ตัวนี้กับพัดอันนี้มาพอดีครับ ผมคิดว่าน่าจะมาพอดีกันนะเพื่อนๆลองดู มาพอดีกันครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตึ้ม โบ๊ะโบ๊ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บตึ้มนี่ครับโอ้โหแรงจัด นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสังเกตว่า น้ำแข็ง แรงกว่าไฟ ที่เป็นลูกไฟแล้วนะ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนว่าของเนี่ยมันยังไม่ครบนะครับของมันยังไม่ครบแต่ว่าน้ำแข็งสายเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราทำของครบหรือเราเล่นห้าหนึ่งสามแล้วจะแรงกว่าเพลิงนภาไหมแต่เพลิงนภายังไงก็แรงกว่านะในมุมมองผมตอนนี้นะครับเพราะว่าเพลิงนภาเนี่ยสรรพสิ่งมัน support ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เนี่ยถ้าผมแนะนำก็ควรจะเล่น cooldown นะครับเพราะว่ายิ่งเราใช้วิญญาณน้ำได้บ่อยเนี่ยมันก็ทำ damage ได้เยอะนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าตัวของตัวละครผมเนี่ยชุดมันยังไม่สุดเลยนะครับค่าตัว option ดาวเนี่ยมันก็ยังมั่วซั่วอยู่นะมีบางชิ้นที่ตรงนะครับบางชิ้นที่เพี้ยนไปเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเซตเลยด้วย นะครับเอออะไรประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีดาวนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เล่นอะไรยาก combo คือเปิดด้วยสี่แล้วก็สะสมสะสมน้ำไปพอปิ๊งช่วงปิ๊งก็กด buff แล้วก็ตึมตามปกติเลยแค่เรารู้จังหวะที่เราจะกด skill ก็พอนะครับส่วนสายไฟถ้าเราทำดีๆถ้าเราออฟม่วงออฟดาวดีๆมีค่าหนามทิ่มแทงเยอะๆมันก็แรงเหมือนกันผมมองว่าสายลูกไฟครับสายเนี้ย สายเนี้ยกับสายอ่าแป๊บนึงนะครับสายลูกไฟกับสายตัวน้ำแข็งเนี่ยผมเชื่อว่าความแรงอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะ อืมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองอันนี้ดูก็ได้เนี่ยความแรงมันไม่ได้ต่างกันมากนะในมุมมองผมผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่า อาจจะเพราะตัวละครผมมันยังทำชุด ไม่เต็มด้วยแหละมั้งเออ <laughs> มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เซตแปดนะครับ นะครับเป็นห้า ศูนย์สามนะครับ skill ก็ ประมาณนี้ นะ แต่ตัวละครผมมันก็ไม่ได้แรงครับส่วน rune เนี่ยจะคล้ายๆกัน อ่าส่วน rune จะคล้ายๆกันอันนี้เดี๋ยวเอาคีย์ออกก่อนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีอันนี้เรามาลงสติได้ แบบนี้ นะ rune ก็จะคล้ายๆกันนะครับพอเล่นคล้ายๆกันอันนี้ก็จะใส่ combo มาโอเคเดี๋ยวเรามาลองขออีกสักรอบหนึ่งนะครับก่อนจากเมื่อกี้ buff แล้วก็ประมาณ หกพันห้าร้อย up up ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง loop นี้กันดูว่าจะได้ใกล้ๆกันไหมนะครับทำไมเลือดมันเยอะจัง เออ อ๋ออาจจะเพราะว่ามีบางอย่างที่บวกค่าพลังกายมา สักครู่นะครับ อ่าอันนี้ผมต้องเปลี่ยนอันนี้นะ ผมมีอยู่แป๊บ นี่ผมต้องใช้ ผมต้องใช้อันนี้นี่ใช้อันนี้ ก็ว่ามันเบากว่านะครับเพราะว่า ลืมเปลี่ยนของ อ่ะประมาณนี้ห้าร้อยหกสิบถูกต้องเห็นไหมว่าค่าสมาธิเหลือเท่านี้เพราะว่าชุดน่ะมันไม่ค่อยบวกสมาธิเท่าไหร่รวมถึงคาถาด้วยเห็นไหมคาถาดูโง่มากเลยตอนนี้ <laughs> โอเค มา ไปนะชึบ ชึบ เล่นเหมือนเดิม ชึบ ตึมตึมตีตีปั๊บปั๊บ ปั๊บ ไปครับ ชึบ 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 เปิบ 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 ตี ตีตีนี่ผมจะ buff ทีนึงก่อนนะครับเพราะว่า buff จะมาแล้ว จึ๊บ ไป ไป ไปแต่พระจันทร์มาไม่ทันนะครับสังเกตแต่อาจจะมาทันก็ได้ อาจจะมาทันก็ได้มาไหม ขึ้นไหมพระจันทร์ขึ้นแล้วดูดูขี้เปล่าแค่นั้นพอ ขี้ขี้โอเค มันก็จะต้องลุ้นหน่อยครับ แค่ว่ามันต้องรุ้นนิดนึงเป็นเรื่องปกตินะ ชึบ ชึบ แต่ว่าสังเกตว่า ดี พี เอส มันร่วงลงมานะครับเพื่อนๆเออมันไม่ได้แบบนิ่งเหมือนเพลิงนภานะครับเพราะเพลิงนภาจะนิ่งมาก โอเคเดี๋ยวรอบ loop หน้าเราจะเล่น skill ศิลานะครับ ตีไปครับจึ๊บ จึ๊บ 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 โอเคเลย loop มาด้วยนะจึ๊บปึ๊บปั๊บ โบ๊ะไป ป้าบป้าบพระจันทร์มาไม่ทันนะครับป้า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 บโอเคผมจะจบอีกหนึ่งหนึ่งชุดจึ๊บ จึ๊บ ป้าบ ป้าบป้าบ มา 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 ตึมประมาณนี้ไม่ขี้ด้วยตอนท้าย เห็นเห็นไหมครับว่ามันก็จะ ใกล้ๆกันแต่ มินอะคำว่ามินของ damage ไฟของผมตอนนี้มันต่ำกว่าน้ำแข็ง เหมือนน้ำแข็งมันนิ่งอยู่ หกพันสองร้อย up up ตลอดอะแต่ว่าไฟของผมตอนนี้มัน มันตกลงมาเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าของเนี่ยมัน <laughs> สมาธิมันน้อยกว่าสมาธิอันเมื่อกี้น้ำแข็งเมื่อกี้สมาธิมัน มันโหดกว่าครับเนี่ยค่าสมาธิมันไม่เท่ากัน เนี่ยครับ นี่มันพันเก้าอ่ะเออ สมาธิอันนี้มันพันเก้า เนี่ย ของมันของมันดีกว่าไฟหน่อยครับ เออมันเนี่ยแล้วคาถานี้มันดีครับเพื่อนๆ มันเป็น combo สมาธินะครับคือมันตรงไง เออ มันก็เลยแรงกว่า ครับ แต่ผมอย่างอย่างที่ผมบอกถ้าของมันใกล้กันมันก็น่าจะพอๆกันนะ เอออันนี้คือไกด์ที่ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะเล่นตามกันได้ถ้า มีของประมาณผมไม่ต้องใช้ของขั้นสี่นะครับ อันนี้คือแค่ขั้นสาม เออใส่แค่ใส่แค่ขั้นสามธรรมดานะครับไม่ได้เป็นของขั้นสี่เลยเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ดูจริงๆเนี่ยผมไปลง อันนี้มานะครับ อ่ะผมไปลงอันนี้มาเอาให้ดู เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ ใส่ไป ให้ดูผมไม่รู้ว่ามันใส่เข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตลอง ขออนุญาตลอง อ่ะใส่ไม่ได้โอเคไว้ เดี๋ยวไว้ลงคลิปให้ดูแล้วกันเป็นคลิปที่ไปตีเงือกมาเงือกมหากาพย์นะครับ เป็นสายน้ำแข็งนี่แหละทำ damage ได้อยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวไว้ลงคลิปให้ดูขออภัยด้วยนะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอัปเดตให้ดูกันเรื่องของเกียร์หนึ่งร้อยสิบแล้วก็ตัวของสายน้ำแข็งที่เพิ่งอัพเข้ามานะครับถ้าของครบกว่านี้นะครับออฟตรงสายทำห้าหนึ่งสามได้แล้วออฟม่วงที่เป็นตัวของพายุแข้งน้ำแข็งบวกสองร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย ทุกอันเนี่ยหรือให้มันครบทุกเซตเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้นะครับสังเกตได้ว่าตัวผมจนมาก <laughs> ก็เลยทำของได้เท่านี้นะครับ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยจริงๆ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมในเรื่องของตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ